สวัสดีครับ ผมทนายรัชพล ศิริสาครนะครับ เมื่อวันที่ 22 มีนาปี 64 ผมก็มีโอกาสได้ไปเจอลุงพลนะครับ ที่กกอกนี่แหละนะฮะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวกับลุงพลนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวหรอกฮะ ไปสรรพากรครับ พาลุงพลไปยื่นเอกสารเกี่ยวกับภาษีนะครับ ซึ่งในระหว่างเดินทางเนี่ยฮะ ก็ได้มีโอกาสเมาท์มอยกินข้าวด้วยกันนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยผมสงสารลุงพลมากเลยนะครับ ส่วนจะสงสารลุงพลเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ ลุงพลเนี่ยช่วงที่เดินทางไปสรรพากรเนี่ยโอ้โห แทนที่จะเครียดนะครับ แต่เปล่าเลยนะฮะ ลุงพลกับสนุกสนานนะครับ แถมปล่อยมุกเด็ดๆฮาๆด้วยนะครับ ยังไงนะฮะ เดี๋ยวลองติดตามชมกันดูนะครับผม ดูไปแล้วนะครับ ภาพนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างกินข้าวกันนะครับ อย่างสนุกสนานแล้วก็อร่อยอร่อยนะครับ แต่ดูนะครับ ดูดีๆนะครับ มีอยู่คนหนึ่งครับ มีเอกสารอยู่ตรงหน้านะครับ แล้วก็ไม่มีจานข้าวเลยนะครับ คือการที่เราไปนะครับ ออกจากบ้านลุงพลนะครับ 8:30 โดยประมาณนะครับ ไปถึงร้านอาหารนะครับ ที่มุกดาหารก็ประมาณ 9:30 เนอะลุงพลก็เกิดหิวครับ ขอแวะร้านอาหารหน่อยนะครับ แต่ปรากฏว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้กินเลยนะครับ เพราะว่าลุงพลต้องเซ็นเอกสารนะครับ อันนี้ผมก็เลยบอกไงครับว่าลุงพลเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะครับ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขานั่งกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย แต่ลุงพลเนี่ยครับต้องนั่งเซ็นเอกสารนะครับ สุดท้ายแล้วก็ทนไม่ไหวครับ ต้องพักเบรกกินข้าวก่อน แล้วก็ค่อยเซ็นต่อครับ น่าสงสารมากเลย หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ มาดูว่าลุงพลจะปล่อยมุกอะไรครับ
ไม่รอดนะครับ
ตกมาจากเครื่องบินเลย
ถ้าขึ้นเครื่องไม่ทันโอเคครับ
<laughs>
เขาบอกตกเครื่องนะไม่รอดครับทั้งลำครับ
มุกเราจะไปมุกแล้วตอนนี้
ผมไม่ไปด้วยแล้วครับ
มุกครับมุก
อ๋อมุกเพราะเราจะไปมุกเราจะไปมุกกัน
ครับ 5 บาท 10 บาทครับ5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาทก็เอานะลุงเนาะ
นี่ คลิปนี้ได้อะไรเนี่ยคลิปนี้
ต้องมีฮาครับเพราะว่าทนายเล่นพูดสั้นๆไงครับ
ลุงนี่
บอก ไม่รู้จะตกเครื่องเปล่าอย่างเงี้ยตกเครื่องนะไม่รอดนะครับ แต่ถ้าขึ้นเครื่องไม่ทันก็ต้องรอวันหลัง ซื้อตั๋วใหม่ดีครับ
สอบถามทนายเกี่ยวกับเผื่อเป็นความรู้ค่ะ เรื่องภาษีเบื้องต้น ทนายมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องภาษีเบื้องต้น
ครับ
บ้างคะว่ายังไงบ้าง
จริงๆแล้วบุคคลธรรมดาคนทุกคนเลยนะไม่ว่าจะมีอาชีพอะไรเนี่ยต้องไปยื่นเอกสารที่สรรพากรเพื่อเขาจะได้เป็นฐานข้อมูลนะครับแต่ว่าการเสียภาษีเนี่ยบุคคลธรรมดาเนี่ยถ้ามีเงินถึง150,000ต่อปีเมื่อไหร่เนี่ยก็มีอำนาจที่มีหน้าที่รัฐที่จะต้องเสียภาษีนะครับครับผมทีนี้ ของลุงพลเนี่ยก็กำลังแนะนำอยู่ว่าจะเปิดบริษัทดีหรือไม่เปิดบริษัทดีนะครับก็อยู่ที่ลุงพลตัดสินใจนะฮะก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่มองแล้วนะข้อดีน่าจะมีมากกว่านะครับซึ่งลุงพลก็จะเป็นเจ้าสัวเร็วๆนี้นะ
เอ้า
โอ้สาธุ
<laughs> เปิดไหมหรือคิดดูก่อนนะ
นะคงต้อง ก็ต้องดูว่ารายได้ปีนี้นะครับมันพอที่จะเข้าข่ายที่จะต้องทำไหมนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าลุงพลเองก็คิดว่า รายได้ไม่น่าจะเกินนะครับเพราะว่าก็จะเป็นการเดินสายทำบุญมากกว่าครับที่ทำอยู่ทุกวันนี้
แต่ถ้าเกิดเป็น
เรื่องรายได้อะไรพวกนี้มันก็ยังไม่ได้ก่อเกิดถึงขนาดว่าต้องได้เป็นหมื่นเป็นล้านเป็นอะไรพวกนี้นะครับ
คืออย่างนี้ผมมองว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเสียภาษีสูงสุดที่ 35% แต่ถ้าไปจดบริษัทเนี่ยสูงสุดมัน 20% เองนะครับก็อยู่ที่ว่า จะต้องดูอาจจะดูสักปี2ปีก่อนก็ได้ว่าแนวโน้มเนี่ย
ได้ครับก็ทดลอง
จะมีรายได้หรือเปล่า
ครับ
นะเพราะว่ามันจะต้องมีค่าทำบัญชีอะไรเพิ่มเติมด้วยครับผม
ครับ
ครับ
เรื่องการทำการเสียภาษีนะครับถ้าเป็นห้างร้านบริษัทที่จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
อืม ครับ ครับ ของยูทูบเบอร์ก็มีนะฮะก็ต้องไปยื่นไว้นะครับน่าจะยื่นปีละ2ครั้งมั้งนะฮะรายได้ของยูทูบเบอร์นะครับถ้าไม่ถึง 150,000 ต่อปีก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ครับผม
แล้วทนายจะไปที่บ้านกกอกไหมคะหรือว่าไปไหนต่อคะ
วันนี้ถ้ามีเวลาจะไปนะไม่รู้จะตกเครื่องหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ จ้าจ้า
มีอะไรคำถามอะไรเพิ่มไหมคะ
อ่ะ อ่ะผมถ่ายนะ
เคลียร์กันให้เรียบร้อย
คนทำก็ตามมา ตั้งแต่แรก
เคลียร์กันให้เรียบร้อย
คนทำก็ตามมา ตั้งแต่แรก
<laughs>
ตามติดตามมา
ถ่ายภาพเลย ขอจะสัมภาษณ์ได้ไหม ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับวันนี้ถือว่าทุกอย่างเรียบร้อยไหมครับ
อ๋อ คือวันนี้ลุงพล มาพบนะครับแล้วก็ส่งเอกสาร เกี่ยวกับรายได้ของลุงพลซึ่ง ส่วนว่าจะได้เสียภาษีหรือไม่มันจะต้องเป็นข้อหารือทางกฎหมายนะครับ ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะดูข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ตามแนวของที่กฎหมายที่กำหนด นะครับยัง เราต้องส่งตรง เป็นคนพิจารณาก่อน เคสที่เราปฏิบัตินะครับก็เลยต้องรอเรื่องก่อนว่าเราส่งข้อมูลแล้วก็เอกสารบางส่วนที่ส่งมาแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับ ขอบคุณครับ แต่ลุงพลก็โอเคนะครับลุงพล ยินดีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะได้เสียหรือ ไม่ได้เสียลุงพลบอกว่ายินดีที่จะปฏิบัติตามเพราะว่าเราเป็นคนไทยนะครับมีรายได้ ก็ต้องมีการเสียภาษีให้ประเทศอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้คุยกันแล้วก็ happy ทุกทางนะครับทั้งของลุงพลเอง
ครับ
คณะที่มาด้วยกันแล้วก็ สรรพากรเองก็ ขอบคุณลุงพลด้วยนะครับครับผม
ก็ฝากถึง ประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับก็ ถ้าเราเป็น คนสังคมนะครับแล้วก็เป็นคนไทยนะครับก็ควรจะเสียภาษีที่สรรพากรนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม